สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ได้ไปพันมอเตอร์ใหม่มานะครับในราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับผมเพราะว่า มอเตอร์ตัวนี้ มันไหม้นะครับไหม้ก็คือว่าผม ไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับก็คือ ช่วงนั้นคือว่าไฟมันตกหรือว่าไฟดับนะครับทำให้มอเตอร์ยังใช้งานได้อยู่ครับแต่ กระแสไฟ มันยังไม่พอกับแรงผลักดันของ ตัวมอเตอร์นะครับทำให้เกิด ไฟฟ้า ลัดวงจรหรือมอเตอร์ไหม้นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็มาดูวิธีในการประกอบกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นผมก็จะใส่น็อตที่เขาหรือว่าฐานตัวปั๊มลมนะครับเขาจะมี ร่องยึดน็อต มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ทำการขันเข้า ที่เดิมนะครับผม ง่ายๆนิดเดียวเองนะครับในการขันเข้าก็ แต่ก็ ใช้เวลา นานพอสมควรนิดหนึ่งนะครับผม ก็ขันแบบนี้ครับทั้ง4ด้านเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้ ก็ ดึงฐานของตัวปั๊มลมมานะครับจากนั้นเราก็ ขันน็อตเข้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อ ให้ปั๊มลม กับ ไดตัวปั่นลมนะครับให้เข้าที่เข้าทางกันนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการขัน เหมือนกับเราจะยึดฐานนะครับ ยึดฐานให้มั่นคงนะครับผมก็ทำการขันเข้าไปแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับผม พอเรายึดฐานเสร็จนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะใส่สายพานนะครับเพื่อให้ ติดกับตัวไดปั่นกับตัวปั๊มลมนะครับผม ทำการใส่แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับวิธีในการทำ เราใส่สายพานได้แล้วนะครับเราก็ทำการดึงมอเตอร์ให้ สายพานได้ตึงครับอย่าตึงมากนะครับตึงพอดีนะครับ เราก็ ใช้มือจับที่สายพานดูนะครับว่าอย่าให้ตึงประมาณสัก2 เซนหรือ3 เซนก็ได้นะครับผมตึงประมาณสักนิ้วหนึ่งเราก็จับ ที่ตรงกลางดูนะครับ กลางสายพานดูนะครับว่าความตึงจะขนาดไหนนะครับจากนั้นเราก็ทำการขันน็อตให้แน่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็เริ่มทำการขันน็อตที่ฐานตัวปั้มลมกับตัวมอเตอร์นะครับ ให้แน่นเลยนะครับผมเพราะว่าผมเช็คที่ สายพานหรือ ไอตัวที่จะทำการ ปั้มลมนะครับ เช็คหรือว่าดึงให้ตึงนะครับ ตึงพอดีนะครับ อย่าตึงมากนะครับผม เดี๋ยวอาจจะทำให้ ไอตัวลูกสูบนี้พังได้นะครับผม แล้วก็ทำการขยับไปนะครับ แล้วก็ ใช้มือจับสายพานดูนะครับว่าความตึงพอดีไหม จากนั้นก็ขันให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาต่อสายไฟกันเลยนะครับผม และตอนนี้ผมก็เริ่มทำการถอดประกับ ที่ต่อสายไฟจากมอเตอร์นะครับผม เราก็ถอด ออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับผม และตอนนี้ผมก็ เชื่อมหรือต่อสายไฟ เข้าที่2เส้นนะครับ เพราะว่าช่องของเขาจะมีอยู่3ช่องนะครับ ทางช่างเขาแนะนำให้ผมต่อไปที่ เส้นที่2กับเส้นที่3นะครับ เพื่อให้ มอเตอร์หมุนไปด้านขวา ของ ในคลิปหรือตามภาพนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะ สลับมอเตอร์ ให้หมุนไปด้านซ้ายเราก็ต้องต่อช่องที่ 1 กับช่องที่2นะครับผม เพื่อให้มอเตอร์หมุนไปด้านซ้ายมือนะครับผม ตอนนี้ผมก็ต่อสายจาก ตัวไดมอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเข้ากับ สะพานไฟของปั้มลมนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อกันนะครับผม จากนั้น เชื่อมต่อหรือว่าการต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่าเป็นอันการเสร็จสมบูรณ์ครับในการต่อสายไฟหรือการติดตั้งมอเตอร์ในปั้มลมในครั้งนี้นะครับผม และในการต่อสายไฟเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ ทำการใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ทำการใส่น้ำมันเครื่องโดยการ เทน้ำมันโดยการใช้ ไอ้ขวด กาวแห้งเร็วในการ เป็นกรวยนะครับ คือว่าตัดฝา ด้านก้นออกแล้วก็จากนั้นก็เท น้ำมันเครื่องลงไปเลยนะครับ นี่คือวิธีง่ายๆ หรือเคล็ดลับดีๆ จาก ช่างสารพัดประโยชน์นะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการเทให้หมด ใน ขวดนี้เลยนะครับ พอเทน้ำมันเครื่องหมด ในกระปุกหมดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝา เดี๋ยวเรามาทดลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่า เขาทำงานได้ดีไหมหรือว่า ไม่ทำงานยังไงก็ ลองทดลองเสียบปลั๊กกันดูนะครับผมว่า จะเป็นยังไง นะครับผม และตอนนี้ก็เช็ดของน้ำมันเครื่องที่ย้อยลงจาก ตัวถังนะครับ เช็ดให้สะอาดก่อนนะครับ จากนั้นก็เริ่มทำการเสียบปลั๊กกันดูนะครับผมว่าจะติดหรือไม่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ปั้มลมก็ใช้งานได้แล้วนะครับ จากนั้นผมก็นำไปใช้ประโยชน์หรือไปใช้งานกันต่อไปนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ปั้มลมในการเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ โอเคใช้งานได้นะครับผม ปั้มลมใช้ได้ใช้ดีนะครับ เยี่ยมครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ